จากแรกๆสมัยยุคนะคะต้นๆยุคสมัยที่ยังไม่มีรถยนต์นะคะก็นะคะก็เรียกว่าก็แทบจะ อ่าฟอร์ดก็แทบเกือบจะไม่ได้นะคะผลิต รถยนต์มาให้เราใช้เพราะอะไรเพราะสมัยแรกๆไม่มีใครคุ้นชินนะไม่มีใครคุ้นชินกับในเรื่องราวของการที่จะใช้รถยนต์ แต่ด้วยความที่นะคะมีคนคนหนึ่งลุกขึ้นมานะขับรถให้เป็นตัวอย่างและสร้างระบบในการที่จะสอนให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะเอ่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในการขับรถยนต์เป็นนะก็กลายเป็นกลายเป็นทุกวันนี้นะคะใครๆก็สามารถฝึกขับรถยนต์ได้และก็รถก็ล้นโลกและอีกหน่อยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะคะเครื่องยนต์นะยานพาหนะใหม่เป็นแบบนี้ แน่นะคะแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องแตะผืนดินเลย
โลกอนาคต